ทีนี้มาดูวิธีรับประทานนะคะ เขาบอกว่าวิธีรับประทานเนี่ยให้รับประทาน หนึ่งถึงสอง แคปซูลนะคะหลังอาหารไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าตัวเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีตัวที่ช่วยในการจับพวกไขมัน จับพวกคาร์โบไฮเดรต ถ้าเกิดเรารับประทานหลังอาหารนานเกินไปเนี่ยนะคะ ไขมันดูดซึมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คาร์โบไฮเดรตก็ดูดซึมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รับประทานเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือทำไมถึงต้องรับประทานหลังอาหารในขณะที่หลายๆยี่ห้อเขาแนะนำให้รับประทานก่อนอาหารนะคะ เพราะว่าของเราเราไม่ได้เข้าไปแค่พองในอาหารแล้วทำให้รู้สึกอิ่มนะคะ ของเราเนี่ยเราเข้าไปแล้วก็เข้าช่วยไปช่วยในการป้องกันการพวกการดูดซึมของพวกไขมันคาร์โบไฮเดรตนะคะ เข้าไปช่วยทำให้สารอาหารที่เราดูดซึมเข้าไปเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นมวลกล้ามเนื้อได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้น้ำตาลที่รับประทานเข้าไปเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นพลังงานได้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดรับประทานก่อนอาหารก็อาจจะไม่มีอาหารเข้ามาหลายคนก็จะรู้สึกปวดหัวได้นะคะ